โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมแน็ก Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวชุดใหม่นะครับ ชุดแจกฟรี ที่เอาโทเค็นแลกครับนี่ไง หัวอะไรนะ หัวอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> อ่านไม่ออกอ่ะ เออ นี่ โอ้ ชุดโคตรสวยเลย ผมชอบผ้าปิดปากกับเสื้อมันนะ โคตรสวยเลย นี่แต่ว่าเราจะไม่ใส่ชุดนี้นะครับ เราจะใส่เป็นอะไรวะหมวกประจำตัวเราเลย นี่ หมวกนี่ ผ้าปิดปากกับอันนี้หน้ากากมันสวยอยู่แล้วครับ เปลี่ยนแค่กางเกงก็พอ กางเกง เฮ้ย กางเกงอะไรวะ แดงๆ <laughs> ขำวะ นี่กางเกงนี่แหละ คือผมชอบกางเกงนี้ตั้งแต่รุ่นเก่าๆนู่น รองเท้าเป็น เอ้ย รองเท้าดำอะไรวะ สวยสวย แต่เราชอบรองเท้าแตะ เออ เราเล่น นี่กระเป๋าเราก็สวยนะ เดี๋ยวเราเล่น 4v4 ให้ทุกคนดูดีกว่า ดูความสวยของชุด เออ ชุดแม่งโคตรสวยเลย ไปดูในเกมกันเลย นี่นะ ผมก็วิ่งมานะ ขอปิดเสียงในเกมกันนะ เออ เฮ้ย มีคนอยู่ทางอะ สับยิง สับยิง เออ สับยิง ขอใช้คำพี่เฟิร์สภาษาอะไรละกัน โอ้เขาแอบอยู่นะ เพื่อนบอกว่าช่วยด้วย ผมกำลังไปชุบแล้วผมระแวงไง เออ มีตาที่สองครับ กระโดดยิง โอ้ แตกหัวแตก เจอ G18 ยิงหัวเม็ดเดียว นี่นะครับ ยิงคนมึกผมไม่รู้ว่าผมยิงอะไร เออ นี่เราชูเพื่อนก่อน เพื่อนล้ม ระเบิด ระเบิด โอ้โห ปาติด โคตรโง่เลย แต่ว่าได้คิว ผมก็งงอยู่ เออ เอ้ย ไป บูม ผมตรง ใจผมมันตรงกับเพื่อนเกิน โยนระเบิดไปพร้อมกันนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย มีคน มีคน ยิง เข้าหัวไปนึง โอ้โห เพื่อน ไม่เป็นไร เราไม่อยากได้คิว เราอยากได้ความชนะ อะไรงี้ จับระเบิดขึ้นมา คว้างระเบิดไป ช่วยเพื่อน บูม เฮ้ย เฮ้ย โดน3ตัวเลยนะ บูม เฮ้ย แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง ดาวหนึ่งครับ ช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนสำคัญที่สุด ชุบปุ๊บ เราไปแอบกัน เราไปดูตัวไอ้เสื้อขาวๆกัน เอาเพื่อนล้ม เอ๋อ ดูช็อต โอ้ ยิงหัวไปดิ แตกหมดอะครับ นี่นะ ผมก็กำลังจะวิ่งไปหลอยตูดมันนะครับ เออ แม่งชุดมันสวยจริงๆนะ เออ แม่งชอบชุดนี้มาก อ๋อ ปาระเบิดใส่เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอตั้งบอลมาติด โอ้แตกเอ้ยมันยิงได้ไงโอ้โป โอ้มาซ้ำกูด้วยเจ็บแล้วไปดูเพื่อนเล่นดีกว่า เพื่อนบอกว่าโอ้เหลือกูเหลือ2 คนแล้วเออ ยิงสับ AK ไปไม่ตาย สับ AK ไป ขันยาแป๊บ
Double kill.
ตอนนี้เกมนี้ก็ 3-1 แล้วครับเดี๋ยวให้ดูชุดแป๊บ เฮ้ยหล่อเท่จริงๆเลยชุดฟรีหมดเลยนะเนี่ยยกเว้นหมัดไซตามะ สวัสดีนะครับผมก็ได้เห็น เสื้อขาววิ่งมานะครับผมก็เลยแอบ ที่จริงผมนึกว่าเขาจะวิ่งไปทางนู้นไงผมก็เลยปาระเบิดแล้วก็เขาวิ่งมาทางนี้ โอ้โหยิงไม่โดนมึงโง่เกินไอ้เหี้ย นี่ผมก็เบื่อนะเพื่อนล้มสองแล้วผมเบื่ออยู่
First blood.
ผมปาระเบิดทิ้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาวิ่งมาไงเขาจะโดนระเบิดผม ปุ้มตาย ไม่ตายนะ มันเป็นแค่ความคิดอะครับ ตั้งไอ้บอลชุบเพื่อนก่อนเพื่อนสำคัญที่สุด ชุบชุบชุบ เฮ้ยมีคนมา อู้สวยเพื่อนช่วย มาแตกเลยเมื่อกี้ ช่วยเพื่อนโอ้ไปซ้ำศพเขาทำไมสวยแตกหนึ่ง โอ้4 นัด อย่างเหมือเลยกู บุ้มโอ้นึกไม่โดนหัวโอ้จบแล้ว โอ้ 2-1 ไหวไหมเนี่ย เพื่อนไหวไหมเนี่ย จังหวะนี้นะครับเหลือ 1-1 ครับเอ้าเอเคแลมังกรว่ะเฮ้ย เขาใส่ผ้าปิดปากเหมือนผมเลยอย่างหล่อเท่เลย ยิงโอ้โห2 เม็ดแตกเอ็กเฉย โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ก็ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
To see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.